ค่ะจากโจทย์นะคะก็คือให้นิสิตออกแบบการสอนทฤษฎีบทต่อไปนี้ ถ้า ส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี ตัดกันและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันและรูป สี่เหลี่ยม เอ บี เอ ซี บี ดี เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ตอนแรกเลยนะคะก็คือ ต้องกำหนด สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะก็คือ เราจะกำหนดให้ ส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ส่วนของเส้นตรง ซี ดี ค่ะ ตัดกันและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ตัดกัน และ แบ่งครึ่ง ซึ่งกัน และกันนะคะ เราต้องการพิสูจน์ว่า เราต้องการ ต้องการพิสูจน์ว่า ต้อง ต้องการ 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 ต้องการพิสูจน์ว่า รูป สามรูปสี่เหลี่ยมนะคะรูปสี่เหลี่ยม เอ ซี เอ ซี บี ดี เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยม ด้านขนานนะคะ การพิสูจน์ เราก็จะมาพิจารณา สามเหลี่ยม เอ โอ ดี นะคะ เดี๋ยวขอวาดภาพก่อนนะคะ ส่วนของเส้นตรง เอ บี ตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ ดี นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วก็นี้จะเป็นส่วนของเส้นตรง เอ ดี นะคะ เราก็จะมาพิจารณา สามเหลี่ยม เอ โอ ดี ค่ะ และ สามเหลี่ยม บี โอ ซี เนื่องจากว่า เอ โอ เนี่ย เราก็จะได้ว่า เอ โอ เนี่ย เท่ากับ เท่ากับ บี โอ นะคะ เนื่องจากว่า ซี ดี เนี่ย ส่วนของเส้นตรง ซี ดี เนี่ย แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี ที่จุด O นะคะ แล้วก็เราก็จะได้ว่ามุมนี้ ให้เป็น มุมหนึ่งนะคะ แล้วก็มุมนี้ให้เป็นมุมสอง นะคะ เราก็จะได้ว่ามุมหนึ่งเนี่ย เท่ากับมุมสอง นะคะ เนื่องจากว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกันแล้วเนี่ย แล้วมุมที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันค่ะ แล้วก็ ก็จะได้ว่ามุม ดี โอ ก็จะเท่ากับมุม ซี โอ ไม่ใช่ค่ะ มุมเอ่อความยาวของเส้นตรง บี โอ เนี่ยก็จะเท่ากับความยาวของ ซี โอ ค่ะ ก็คือส่วนของเส้นตรง เอ บี เนี่ยแบ่งครึ่งกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี ที่จุด O ดังนั้นเนี่ย ดังนั้น เราก็จะได้ว่า สามเหลี่ยม เอ โอ ดี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม บี โอ ซี แบบ ด้าน มุม ด้านนั่นเองค่ะ